สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
TPI Biosan ดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง
พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชา มหาโพควโหสิทธิชโย สิทธิราโภสิทธิสุโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ พุทธองค์ทรงดำรัสไว้เราไซกำเนิดเกิดมานี่ จะลำบากยากไรหรือใดดี ก็อยู่ที่ผลกรรมพึงทำมา อย่าโศกเศร้าเสียใจไปอย่าเล่า กรรมของเราทำไว้ใช่ใครอื่น อุตส่าห์ทนผลพับแม้นกำเกินพยายามยืนรับกับเหตุการณ์ มานะธรรมกรรมใหม่แต่เดี๋ยวนี้ สร้างเหตุกรรมดีปูรากฐาน นี้ให้ห่างทางชั่วเจ้าตัวมาร แล้วไม่นานผลกรรมดอกออกกรรมดี ความผิดพลาดมันเป็นครูสอนเรา ที่เราต้องจดจำจนวันสุดท้ายมาถึงถือความตาย เพราะจะผิดไม่ได้อีกแล้ว วันและคืนผ่านไป เวลาของเราก็เหลือน้อยเต็มทีเวลาวารีไม่เคยคอยใคร ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปไม่หวนคืนมาใหม่ได้ และสิ่งที่เราทำไปแล้วก็ทำคืนไม่ได้เช่นกัน จากจุดเริ่มต้นอรุณขึ้นของวันนี้ จะสิ้นสุดลงเมื่อตะวันตกดิน ทุกเวลานาทีย่อมมีค่า อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปพร้อมโอกาสหลุดลอยไป เพราะสร้างโอกาสไว้ย่อมดีกว่าการรอคอยโอกาส การสร้างโอกาสเป็นความจริงคือสิ่งที่เรากระทำการรอโอกาสดีเป็นความฝันคือสิ่งที่เราคิดเท่านั้นเอง คติโบราณที่ได้กล่าวไว้ว่าหนูน้อยจงรีบเร่งพราย เดี๋ยวตะวันจะสายตลาดจะวายสายบัวจะเน่า เพราะเวลาเป็นเงินเป็นทอง เสียเวลาเท่ากับสิ้นชีวิตหากวันนี้เป็นวัน สุดท้ายแห่งชีวิตเรา เราจะจมปอยู่กับอดีตอันขมขื่นอดีตอันแสนหวานที่ได้ผ่านไปแล้วกันนั้นหรือ หากวันนี้เราจะต้องตายจริงๆเราจะฝันถึงอนาคตได้อย่างนั้นหรือเปล่าทั้งสิ้น ปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นเพื่อนตายของเรา จงมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันมีสติตื่นอยู่เฉพาะหน้า ประกอบกรณียกิจด้วยจิตสำนึกว่าอีกไม่ช้าเราต้องจากมันไปแล้ว ทำการนั้นให้ดีที่สุด หากวันนี้เราจะต้องตายจริงๆและสิ่งสุดท้ายในชีวิตของเราคืออะไร อาหารแสนอร่อยสุราอันเลิศรสกามอันชุ่มฉ่ำ เพชรนิลจินดาอันแผ่วพราวเกียรติยศอันยิ่งใหญ่คับฟ้า ทั้งบัลลังก์จักรพรรดิที่จะให้เราในวันนี้ เราจะสนุกเพลิดเพลินเจริญใจกับสิ่งเหล่านี้ได้ไหม เราเองก็ใกล้จะตายแล้ว เวลาที่เหลือน้อยเต็มทีก่อนสุแดนประหาร ก่อนพิษร้ายจะกำเริบ ก่อนดวงตาปิดสนิทก่อนที่สมองหยุดสั่งงาน ก่อนที่หัวใจหยุดเต้นก่อน ที่ไออุ่นจะหมดไปและก่อนสิ้นลมหายใจ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินในวันนี้เราก็สิ้นใจ เราจะอุทิศชีวิตช่วงสุดท้ายให้กับสิ่งใดเรา คนเรามิจฉาทิฏฐิปากันเข้าใจว่า โลกหน้าไม่มีกฎแห่งกรรมไม่มีตายไปแล้วก็จบกัน มีความหมายใหญ่กันเมื่อมีชีวิตอยู่ก็เสกสุขให้เต็มที่ ดังนั้น จึงมีความติดอยู่ในกับการกินการนอนการเสพเมถุนการเที่ยวเตะ และการละเล่นต่างๆราคะก็คือเรื่องกาม โลภะก็คือเรื่องกินโทสะคือเรื่องเกียรติโมหะคือเรื่องนอน เรานี่เป็นความหมายตรงๆไม่อ้อมค้อม ที่สูงความกำหนัดคือการสังวาส ที่สูงการอยากคือ ความได้ไม่รู้จักอิ่มคือการมีกินมีใช้ ที่ศูนย์การขัดเคืองคือการถือตนถือตัว และที่ศูนย์การหลงผิดคือความปรับไหลไม่ได้สตินี่เอง แต่ธรรมชาติของมนุษย์และสัตว์ ย่อมมีการครองคู่มีการอยู่กินมีอำนาจหน้าที่และมีการพักผ่อนหลับนอน มิฉะนั้นแล้วก็จะไม่มีมนุษย์และสิ้นความเป็นมนุษย์ในที่สุด พระพุทธเจ้าทรงกล่าวธรรมสุภาษิตบทหนึ่งว่า ความรู้จักประมาณยังประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อนั่นคือ ทางสายกลางแห่งมัชฌิมาปฏิปทา ความพอดีพอถ้วนไม่ขาดไม่เกิน ดังนั้นการใช้ชีวิตครอบครัว ความเป็นอยู่หน้าที่การงานและการหลับนอน จึงเป็นเหมือนมีดสองคมที่มีทั้งคุณอนันต์ มีโทษมหันต์อยู่ที่เราจะปรับตัวให้พอดีหรือไม่เท่านั้นเอง กฎแห่งกรรม ย่อมให้ผลสุขหรือทุกข์เมื่อถึงเวลาของมัน กรรมดีกรรมชั่ว เราเป็นคนสร้างเอง ก็ต้องรับผลเอาเองได้เกิดมาพบพระธรรม แสงธรรมอันประเสริฐ อย่าใกล้เกลือกินด่างเลยชีวิตนี้แสนสั้นนัก เรามีเวลา น้อยแล้วอย่าประมาทเพราะในที่สุดก็ต้องจากโลกนี้ไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่นอกจากบุญบาปความดีความชั่ว เท่านั้นที่สิติดตัวเราไปติดตามเราไปเหมือนหนึ่งเงาฉะนั้นแล รอยร้าวในใจของนักสู้ ไม่ใช่อยู่ที่เคยล้มเหลว แต่อยู่ที่ไม่ยอมเริ่มต้นใหม่ ที่ใดมีแรงกด ที่นั่นย่อมมีแรงดันในจุดหนึ่ง ฮึดสู้ขึ้นมาบากบั่น จะมีอำนาจมหาศาลเกินคาดคิดอดทนบากบั่นต่อสู้ ล้มแล้วลุกลุกขึ้นมาอย่าท้อสู้ต่อไป ภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีสิ่งใดที่ข้าเจ้าทำไม่ได้ นี่คือปฏิฐานใหญ่ของผู้ที่จะเป็นมหาบุรุษ มหาบุรุษคือผู้มีใจใหญ่เป็นผู้ประกอบไปด้วยความมีเมตตาเป็นผู้เปลี่ยนความคิดได้ทุกเวลาตามที่ต้องการสมาธิพลัง เป็นผู้ทรงฌานและเป็นผู้มีใจว่างโปร่งสิ้นอาชีวะ เหล่านี้หมายถึงมหาบุรุษทางพุทธศาสนาส่วนในความหมายทางโลกได้แก่มโนภาพ สามสมาธิสามมโนมยิทธิ มโนภาพเป็นตัวเริ่มต้นคือจุดมุ่งหมายของชีวิตได้แก่เป้าหมายที่มุ่งกระทำการพิจารณาการอันกว้างใหญ่ เป็นความหวังอันยิ่งใหญ่เป็นตัวนำคิดนำผลักดัน ไปสู่ความสำเร็จในกิจการทั้งหลาย สมาธิพลัง มีความแน่วแน่ แฝงจริงจังและจริงใจ เป็นตัวเคลื่อนไหวเป็นเรี่ยวแรงอันมีประสิทธิภาพปราศจากความรังเลและเครือบแคลงสงสัย เมื่อตัดสินใจแล้วไม่มีการยั้งมือให้หยุดชะงัก มีแต่พุ่งตรงไปเหมือนลูกศรถูกปล่อยจากแร่งธนูแล้วฉะนั้น สามโนมยิทธิเป็นตัวมุ่งมั่นในผล ความต้องการอย่างแน่วแน่แฝงจริงจังและจริงใจเป็นความเฉียบขาดของดวงจิตที่จะบรรลุผลให้จงได้ ภายในร่างกายของเรานี้มีเปลวไฟที่ถูกถ่ายทอดออกมานานปีนั่นคือใจ ดวงนี้มีพลังดังแสงตะวันก่อนตะวันจะลับขอบฟ้าอุปมาเหมือนว่า ก่อนหัวใจหยุดเต้นในวันนี้ขอเราทุกท่านทั้งหลาย มีทานศีลภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆทำความดีละความชั่ว ทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้เบิกบาน บ้านคือวิมานของมนุษย์มีบ้านย่อมมีที่หลับนอนมีที่พักผ่อนบังลมบังแดดบังฝน มีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องเกรงใจผู้อื่นแต่บางทีวิมานของเรา อาจจะพังทลายกลายเป็นนรกบนดินก็ได้ถ้าเราทำตัวเสเพ ดื่มเหล้า สูบบุหรี่และติดยาเสพติดเล่นการพนันเที่ยวกลางคืนมั่วนาลี เกียจคร้านการทำงานคบคนชั่วเป็นมิตรติดยาเสพติดแต่ละคนไม่ทำหน้าที่ตามฐานุรูปของตน บ้านก็ไม่เป็นบ้านอีกต่อไปและไม่เป็นวิมานอีกต่อไปจะกลายเป็นนรกบนดินแทน ถ้ามนุษย์เราทุกคนทุกคนมีศีลห้าเป็นกำแพงแก้วห้าชั้น เปรียบเสมือนเพชรห้าชนิด รับรองได้ว่าวิมานบนดินมีแน่ๆเป็นสวงสวรรค์บนพื้นพิภพคือ 1. ไม่เบียดเบียนกันไม่ประหารทำร้ายกัน เหมือนเพชรสีขาว พมนิชาติ ผู้ทรงศีลมีเมตตาจิตสองไม่ลักขโมย ใช้อำนาจโดยพลการเอาทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตนเหมือนขันติยชาติผู้สูงศักดิ์ย่อมมีมานะศักดิ์ศรีและเกียรติ 3. ไม่ประพฤติผิดทางเพศข่มเหงน้ำใจผู้อื่นย่ำยีค่าแห่งความเป็นมนุษย์เหมือนเพชรสีเหลืองสมณชาติผู้บำเพ็ญพรหมจรรย์ละกามคุณ 4. ไม่ผิดศีลธรรมทางวาจารู้จักแยกแยะกาลเทศะ ใช้คำที่เหมาะสมเหมือนเพชรสีเขียวปิยชาติผู้มีสัจจะเครดิตในตัวเองให้เชื่อถือได้ 5. ไม่ติดสิ่งมึนเมาและสิบสัมชัญญะเป็นแห่งความประมาทพลาดพลั้ง เหมือนเพชรสีดำคุยชาติผู้อุตสาหะ ศีลห้าประการนี้เป็นพื้นฐานประจำโลกเป็นเกาะเป็นกำแพงแก้วห้าชั้นป้องกันตัวเราจากการลุกลานของข้าศึกคือกิเลสเป็นดังเพชรห้าสี อยู่ในครอบครอง เมื่อต่างคนต่างรู้สึกมีความปลอดภัยในชีวิตมีความสุขไม่ต้องหวาดระแวงภัย โลกก็จะเกิดสันติสุขคือศีลห้าข้อนี้ ไม่ได้ทำเพื่อบุญกุศลอย่างเดียวแต่เป็นการทำเพื่อมนุษย์ โดยมโนธรรมแห่งการลงชีวิตอยู่ร่วมกันบนโลกกลมๆแบนๆนุนๆใบนี้ ดังคำกล่าวที่ว่าสวรรค์ในอก นรกในใจสุขทุกข์ล้วนเกิดขึ้นจากใจ คิดดีก็เป็นสุขคิดชั่วร้ายก็เป็นทุกข์พระพุทธองค์ทรงสอนให้ละชั่วทำดี ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เมื่อจิตใจผ่องแผ้วชื่นบานก็เป็นสวรรค์น้อยๆเกิดขึ้นในใจของเรา พระโยคาวาจรผู้ดำรงจิตอยู่ใน ฌานสมาบัติได้เสวยความสุขอันเกิดจากสมาธิ ก็เสมือนสถิตอยู่ในวิมาน มีความว่างโปร่งยิ่งนัก ว่างโปร่งสดใสปราศจากการติดขัดเรียกได้ว่าเสวยสุขอยู่ใน สุวิมานว่างโปร่งสุดประมาณและปลอดโปร่งที่สุด พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ในครั้งที่จุติจากฟากฟ้าอุบัติในเมืองมนุษย์เพื่อสร้างบารมี ช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก ยามแรกเกิดมาเป็นทารกภพก่อนและภพปัจจุบัน แสนจะว่างเวงว่าเหวใจยิ่งนักจะหาใครสักคนที่รู้ใจก็ไม่มีมีแต่คนเต็มหน้ามีแต่คนแปลกหน้าเต็มไปหมด ด้วยความอ้างว้างใจ ทำให้ทารก น้อยร้องไห้ไม่หยุดร้อนถึงพระอรหันต์องค์หนึ่งผู้มีวาสนาผูกพันได้ปลอบใจทารกผู้มีวาสนาและบุญญาฤทธิ์เป็นใจความแห่งพระสูตรว่า ดินแดนสวรรค์มิห่างหาย อยู่ในใจของเรานี่ ไม่ต้องดั้นด้นหาองค์เจดีย์ใจเรานี้เป็นที่สถิตเอ่ยแปลได้ว่าสวรรค์แม้นอยู่ไกลแสนไกลแต่สายใยแห่งจิตที่เยื่อใยต่อสวรรค์เหมือนอยู่ไกล ไม่ห่างเหมือนอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลสุดเอื้อม ไกลแสนไกล อยู่ใกล้แค่เบื้องหน้าเป็นความรู้สึกทางใจ ไร้ระยะทางและกาลเวลาวิมานอยู่ที่ใจ ใจสถิตอยู่ในวิมานเชื่อมโยงกันเกี่ยวเนื่องกับฟ้า ฟ้ามีแรงดึงดูดของฟ้าใจมีแรงดึงดูดของใจ เป็นกฎธรรมชาติเป็นกฎของจิตานุภาพ จงปฏิบัติธรรมอยู่ใต้องค์เจดีย์นี้เถิด สรุปแล้วว่าวิมานก็แยกเป็นสองได้แก่วิมานภายนอก เป็นรูปธรรมกับวิมานภายในเป็นนามธรรม เท่านั้นเองอย่ายุ่งยากหัวใจเลย ความสงสัยจุกจิกเล็กๆน้อยๆว่านรกสวรรค์มีจริงหรือ ไม่ ถ้าโต้แย้งกันมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ฝ่ายหนึ่ง ก็เห็นว่ามีจริง ก็ถูกอีกฝ่ายหนึ่งแย้งว่าทราบได้อย่างไรว่ามี อีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่มีจริงก็ถูก อีก ฝ่ายหนึ่งแย้งกลับเช่นกันว่าทราบอย่างไรว่าไม่มี เป็นดังนั้นแหละนานาทัศนะนานาจิตตัง ของสิ่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในใจกลางโต๊ะ เมื่อเรามองคนละจุดคนละแง่คนละมุมของสิ่งนั้นแต่ละจุดแต่ละแง่แต่ละมุมต่างเข้าใจกันคนละมุมเอาอะไรแน่ไม่ได้หรอกผิดหรือก็ไม่ผิดถูกใช่ไหมก็ไม่ใช่ทั้งหมดเหมือนคนตาบอด สี่คนคำช้าง ถูกขาก็ว่าเหมือน เสาถูก ตัวก็ว่าเหมือนฝาถูกหางก็ว่าเหมือนเชือก ถูกงวงก็บอกว่าเหมือนท่อนไม้ ต่างก็ยืนยันลัทธิของตนเองว่าถูกต้องดีเด่นและความจริงมันคืออะไร คือพวกมีทิฏฐิดื้อโมหจริต มีสักยทิฏฐิเห็นว่าความคิดของตนเอง ถูกต้อง คนอื่นผิดหมดเป็นหัวดื้อรั้นย่อมโศกเศร้าชั่วกาลนาน 3. รับฟังไว้ก่อน ผิดถูกว่ากันทีหลังต้องสอบสวน พินิจพิจารณาต้องใจกว้างพิสูจน์ความจริงให้ปรากฏ จนได้ความจริงโดยสิ้นเชิงแล้วจึงตัดสินใจเห็นด้วยไม่เห็นด้วยความจริงที่ประจักษ์แจ่มแจ้งแล้วเท่านั้นเอง การศึกษาธรรมะทำให้เรารอบรู้เพลิดเพลินโดยพระสูตรจะเป็นเรื่องราว เหมือนกับเราดูภาพยนตร์ได้คติทำด้วยใคร่ครวญในธรรม จิตลดพระธรรมสมองของเราจะมีการพัฒนาแม้ว่าเราจะยังไม่บรรลุธรรมวิเศษ แต่ความรู้ของเราก็สามารถพัฒนาได้ระดับหนึ่งเช่นกันเราสามารถสอดแทรกหลักธรรม และแง่ความคิดคติชีวิตของเราแก่ชาวพุทธได้ แสงสว่างที่สอดส่องมาในยามเช้า ให้ความสุขที่สดชื่น ป่าเปลี่ยวยังบอกไม่ถูก เป็นสุขหรือเป็นทุกข์กันแน่นอน การที่มีชีวิตหนึ่งก้าวเข้าสู่ในโลกพระธรรม ช่างมีความสำคัญร่ำลึกจริงๆโลกพระธรรมเป็นโลกแห่งความจริงเพราะโลกพระธรรมนั้นเป็นโลกแห่งความจริง กุศลธรรมปฏิบัติที่เรียกว่าวิปัสสนาวิแปลว่าแจ้งวิปัสสนาแปลว่าเห็นเห็นปัจจุบันเห็นรูปเห็นนามเห็นพระไตรลักษณ์และเห็นมรรคผลนิพพานนี่แบบย่อๆเอาที่นี้พอ อธิบายเห็นปัจจุบันธรรมคือเดี๋ยวนี้ขนาดนี้เวลานี้ ที่เรากำลังเกิดขึ้นแก่ตัวเรา และเรากำลังทำให้เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเป็นอย่างนี้เรื่อยไป สิ่งที่ผ่านไปแล้วเป็นอดีตเหมือนกับฝันไป อนาคตยังมาไม่ถึงเหมือนวิมานกลางอากาศ ไม่อาจคาดหมายเป็นจริงเป็นจริงได้ เป็นเพียงความคาดหวังเท่านั้นดังนั้นการเห็นปัจจุบันจึงเป็นธรรม รูปนามสิ่งแวดล้อมเป็นรูปใจเราเป็นนาม จงให้ใจเรา อยู่เหนือสิ่งแวดล้อม อย่าให้สิ่งแวดล้อมอยู่เหนือใจของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคล้ายเป็นมายาภาพลวงตาเหมือนเสื้อและเงา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราเป็นเพียงแต่รับรู้รู้เราก็ปล่อยวาง ไม่รับสัมภาระไม่แบกสัมภาระเพียงแต่ทำหน้าที่ตามปกติคือตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกต้องสัมผัสใจคิดนึกตรึกตรองตามอาการเท่านั้น พระไตรลักษณ์คือลักษณะสามอย่างในโลกนี้ คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา สรรพสิ่งไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน สังขารร่างกายของเราไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนคือไม่ใช่ ของเราอย่างแท้จริง ไม่อยู่ในอำนาจของเราอย่างแท้จริงที่จะบังคับบัญชาได้เป็นไปตามใจปรารถนาเพราะมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมดา มรรคผลนิพพานมรรคคือปฐมเหตุผลคือสิ่งที่ตามมาฉะนั้น จึงอยากขอฝากลัทธิ ทุกลัทธิศาสนาเป็นของสำคัญเป็นความดีความบริสุทธิ์ สะอาดเป็นความรักความมีเมตตาอย่างสากล ไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งหรือเป็นของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จึงไม่สมควรที่ทำให้ศาสนาต้องมัวหมองและกลายเป็นแบ่งเขาแบ่งเรา พวกเขาพวกเราเหมือนเป็นสิ่ง แย่งชิงประชาชน แล้วเรากลัวอะไร เรากลัวสิ่งที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังใช่หรือไม่เป็นเรื่องที่เรา หรือสาธารณชนทั้งหลายทุกลัทธิต้องพิจารณาเอาเอง อย่าตกเป็นเครื่องมือของใคร จงเป็นตัวของตัวเอง ใช้สติปัญญาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์เห็นว่าอะไรดีเหมาะสมสมควรแก่เราพอที่จะรับเอาไว้อะไรที่เห็นว่าไม่ถูกไม่สมควรไม่เหมาะสมแก่เรา ก็ปล่อยมันไป อย่าเห็นดีเห็นงามกับเขาไปหมดทุกอย่างเรียกว่าไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกับกินปลาดิบทั้งตัวทั้งก้างทั้งกระดูกฉะนั้นแล จิตนั้นมีอำนาจมากที่สุดตัณหาวิชาล้วนเกิดขึ้นที่จิตย่อมดับลงได้ที่จิต ดังนั้น เราต้องฝึกจิต คิดด้วยจิตสำเร็จด้วยจิตการฝึกจิตย่อมมีหลายแบบแตกต่างกันไป จะลงแบบไหนก็คือหลักอันเดียวกันคือทำให้ใจ สงบใจเย็นใจสบายใจปลอดโปร่งกระเจิมแจ้งไปหมดชีวิต มีชีวิตชีวากำลังใจสูงส่งรู้จักใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา ที่ถูกต้องเมื่อ ความสุขในชีวิตประจำวันการฝึกฝนจิตใจ มีจุดมุ่งหมาย แตกต่างกันไปส่วนอิทธิปาฏิหาริย์ คือคุณวิเศษต่างๆเป็นผลพลอยได้ตามมาเองทีหลังอย่าได้กังวลใจเลย ความสุขในชีวิตของเราประจำวัน จะเป็นของเราได้เมื่อเรารู้จักเล่นให้เป็นเหมือนเล่นกีฬา เล่นด้วยใจรักเล่นด้วยความตั้งอกตั้งใจคลายเครียดไม่ต้องคิดจะเอาชนะใคร และไม่พะวงว่า จะต้องยอมแพ้ใคร ทำให้ดีที่สุดตามทางที่มันจะเป็นไปความหมายก็คือปฏิภาณจิตว่า วรยุทธ์เราจะสูงส่งเองโดยไม่รู้ตัวอุปมาเหมือนการฝึก วิทยายุทธต่อสู้ป้องกันตัว แต่ละสำนักต่างมีเคล็ดลับไม้ตายแนวทาง ตามแนวทางของตนเองเพราะคนเราเหมือนกัน แตกต่างกันคนในละจุดคนละแง่คนละมุม นานาจิตตัง นานาทัศนะ ดังนั้นถือเป็นความดีเพราะโลกนี้จะมีการพัฒนา มีความเจริญมีการแลกเปลี่ยนหากมีสำนักเดียว ไม้ตายอย่างเดียวเราจะแคบไม่ก้าวหน้าเลย การได้พบเห็นสิ่งแปลกใหม่เป็นการเปิดตาเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่ดีงามเข้ามาปรับปรุงแก้ไขประยุกต์ตัวเราให้ดีขึ้น เราจะมีแต่ได้ไม่เสียหายอะไรเลย ศาสนาพุทธเรายังแบ่งเป็นสองคือมหายานกับหินยานหรืออาจารยวาทกับเถรวาทได้แก่ลัทธิโพธิสัตว์ กับลัทธิพระอรหันต์พระโพธิสัตว์ยังแบ่งเป็นสองเช่น ลัทธิสุขาวดีกับลัทธิเซนอรหันต์ยังแบ่งเป็นสองเช่น กันคือลัทธิมหานิกายกับลัทธิธรรมยุตไม่ว่าจะแบ่งเป็นรูปแบบใด ตามความเหมาะสมในภูมิภาคจริตนิสัยอย่างไร ในที่สุดรวมลงในหลักอันเดียวกันก็คือพุทธองค์องค์เดียวกัน อุดมการณ์อันเดียวกัน คือบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท แม่น้ำย่อมเป็นที่รวมของต้นน้ำหลายสาย ทุกคนอยากเป็นคนดีอยากได้ดี อยากทำดีได้ดีความดีนั้นย่อมทำได้หลายหลายหนทางหลายๆสิ่งหลายอย่าง สุดท้ายก็เชื่อว่าทำดีเป็นคนดีและได้ดีเหมือนกัน จิตใจเราเป็นพื้นฐานรองรับสรรพสิ่งอยู่แล้ว ทำไมเราจะไม่เอายอดแห่งสรรพสิ่งมาตั้งไว้ในใจเรา รางเนื้อชอบรางยาเลือกเอาสักสิ่ง เอาสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เหมาะสมกับเราเข้ากับได้สักอย่างอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว และเราจะมีความสุข สภาพจิตจิตสร้างคุณภาพชีวิตเราจะเป็นยุทธ สรรพสิ่งเพราะผู้ฝึกตนได้ดีแล้วย่อมประเสริฐ ที่สุดในหมู่มนุษย์อบรมมาอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้นถ้าเราไม่ห่วงว่าเราจะคับแคบเหมือนกบในกะลาครอบ ก็ห่วงว่าเราจะไม่เอาอะไร เห็นดีเห็นงามเข้าไปหมด ฉะนั้นท่านทั้งหลาย สุภาพกายสุภาพจิตของเราย่อมมีความขยันมีความมุสาหะบากบั่น ทำการอันใด เราก็จะมุ่งมาดมุ่งหมายสำเร็จตามที่จิตใจเราปรารถนา ความสุขความสะอาดความบริสุทธิ์ก็จะขึ้นกับจิตผู้เฝ้าบำเพ็ญเพียร ยังไม่ลดละฉะนั้นการทำดี ต้องมีอุปสรรคบ้างขอให้เราเชื่อมั่นว่าการทำความดีการมีเมตตา นั่นคือ หนทางหัวใจใหญ่ของพระพุทธศาสนา คือความบริสุทธิ์สะอาดหมดจดนั่นเอง วันนี้ก็ก่อนจบรายการก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรื่องไพรัตน์ที่เอื้อเพื่อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้าง ในการเผยแผ่สัจธรรม ก่อนจบรายการอาตมาก็เห็นภาพที่สำนักวัดป่าศรีชื่นได้พัฒนา ได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์แล้วก็เสนาสนะ ด้วยผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าสี ปูนแล้วก็ อิฐมวลเบาวัสดุก่อสร้างอันทรงคุณค่าของบริษัท TPI จนถึง ต้นไม้ที่สำลักที่งดงามแล้วก็ได้ปุ๋ยชีวภาพ บริษัท TPI ที่ท่านประชัยได้มอบถวายให้ ได้เกิดผลเกิดประโยชน์ วันนี้ก็จบรายการแต่ก็สวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลกับท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ ปวงสัตว์มีประมาณจงมีส่วนบุญมโนอยากผลนันทากระทำในการบรรดล และได้กระทำในบุพการเราได้เป็นทีปิยทรงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้า ไม่เคยพบเห็นทางเราเป็นกามิชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในวัฏโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสี่และมีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดารก็ดูจากการเราได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นเองโมทนาปนัน ส่วนบุญข้าให้พี่ไม่รู้พันโอมุเทวนุกูลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณระโมทนามีการพระโมทนาประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์ นิราชจากเวรชีเป็นสุขีมีทนงถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุมูจงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบ ประกอบบุญจะสมบูรณ์พูนวัฒน์เจริญเจริญ เจริญพร
ไมโครมน็อกโซลูชั่นผลิตภัณฑ์ใช้แล้วปลอดโควิด ยับยั้งเชื้อโรคช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่เกิดจากแบคทีเรียและไวรัสใช้เช็ดทำความสะอาดที่ทั่วบริเวณที่พักอาศัยโดยไม่ต้องผสมน้ำ